สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja diy นะคะ สำหรับคลิปนี้เรามาทำรูปหัวใจแบบวงแบบนี้กันค่ะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ สวยน่ารักค่ะ ซึ่งมีวิธีทำที่ไม่ยากเลยนะคะ ดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ก็เหมือนเดิม เข็ม ด้าย กรรไกร หลอดเอาไว้พับให้เป็นรูปแบบต่างๆ ลูกปัด กระดิ่งพลาสติก เลื่อมดอกไม้ค่ะ เอาไว้ปักลงในงานของเรานะคะ ก็ถ้าสำหรับเลื่อมดอกไม้นี้ก็จะมีขนาดใหญ่เท่านี้และขนาดเล็กเท่านี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองขนาดค่ะ ใครสะดวกขนาดไหนชอบขนาดไหนก็สามารถปักลงได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นไข่มุกนะคะ เอาไว้ปักใส่กับดอกไม้ค่ะ หรือใครมีเป็นลูกปัดลูกเล็กๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการเย็บนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มเย็บจากข้างล่าง จากข้างล่างเลยนะคะ เย็บหลอดสามเหลี่ยมเข้าไปก่อนสองอัน เสร็จแล้วก็จับมัดให้แน่น เย็บหลอดเข้าไปอีกสี่อัน ก็จะได้รวมกัน หกอันนะคะ พอครบหกอันแล้วเราก็ปักเลื่อมดอกไม้ลงไป คราวนี้เราก็จะปักขึ้นไปแบบนี้นะคะ ถ้าใครถนัดด้านขวาก็ปักไปด้านขวาก็ได้ แต่เราถนัดซ้ายเราก็จะปักมาฝั่งนี้ก่อนนะคะ แทงเข็มมาทางด้านซ้าย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเพิ่มหลอดเข้าไป สามอัน เมื่อเพิ่มเข้าไปครบสามอันแล้วเราก็ จับเย็บให้ติดกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะเริ่มเย็บไปเรื่อยๆ เริ่มแทงเข็มขึ้นไป ข้างบนนี้ ขึ้นไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปอีกหนึ่งอัน แทงเข็มขึ้นไป ตรงที่เราใส่ไปหนึ่งอันนั้น แล้วก็ไปเพิ่มอีกสี่อัน ก็จะเป็นห้าอันนะคะ ก็เย็บเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อได้ครบห้าอันเราก็เย็บให้ติดกัน ก็จะเริ่มเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มเย็บให้ติดกัน เสร็จแล้วเราก็จะเย็บขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงที่ห้าตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงที่ห้าตรงนี้นะคะ เราก็เย็บติดกันเย็บขึ้นไป เย็บขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆค่ะ เย็บเข้าไปหนึ่งอัน พอได้แบบนี้เสร็จเราก็เย็บอีกสี่อัน ทุกช่องข้างบนจะใช้ห้าอันนะคะ ก็จะได้หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ทำไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆ เมื่อเราใส่ได้ครบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จับเย็บให้ติดกัน ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเริ่มเป็นวงเข้ามาแล้ว ต่อไป เมื่อเราใส่เลื่อมดอกไม้เสร็จเราก็จะเย็บขึ้นไปนะคะ เย็บขึ้นไป เรื่อยๆนะคะ ค่ะ หลังจากเราเย็บมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเริ่มเป็นครึ่งแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บมานะ ตรงกลางเราจะไม่นับนะคะ กลัวหลงนะคะสำหรับมือใหม่ เราจะนับเป็นดอกมานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าดอกตรงนี้นะคะ พอแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาทำตัวกึ่งกลาง เหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มเข้ามา ถึงจุดนี้แทงเข็มขึ้นมา แทงเข็มขึ้นมานะคะ แล้วก็มา ร้อยรูปสามเหลี่ยมอีก สี่อันนะคะ ใส่ตรงนี้ ก็จะเป็นตัวกึ่งกลางนะคะ ก็เย็บไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนเดิม ใส่เข้าไปอีกสี่อัน เย็บเข้าไปเลย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเหมือนเดิม เย็บต่อไปค่ะ ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า แล้วก็เย็บให้ติดกันเลย เย็บให้แน่นก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะได้กึ่งกลางแล้ว ก็จะเหลืออีก เป็นวงแบบนี้นะ เราก็ใส่มา เรื่อยๆ จนครบรอบนะคะ เหมือนเดิม แทงเข็มลงมาข้างล่างนี้ แทงมาตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่ห้าตรงนี้ แทงมา เพื่อที่จะมาทำต่อให้ ครบวงเลย ค่ะ เมื่อเราเย็บนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ จนครบ ตรงกลางนี้นะคะ ข้างล่างเราไม่นับ ตรงข้างบน ตรงกลางนี้เราไม่ละ ไม่นับนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดอก ต่อไปเราก็จะทำเหมือนเดิม ข้างขวานี้เราก็จะทำเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกันนะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง ตรงกลางไม่เอานะ ไม่นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ตรงกลางข้างบนนะ เขาจะเป็นมุมแหลมๆแบบนี้ ไม่นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ซ้ายกับขวาจะเท่ากัน เมื่อกี้เราพูดถึงถ้าถึงจุดนี้แล้วนะคะ เราก็แทงเข็มขึ้นมาข้างบนตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะคะ แทงเข็มขึ้นมา อ่ะ แล้วเราก็ร้อยต่อมาเรื่อยๆ ร้อยเสร็จ เย็บเสร็จก็ลงมาเรื่อยๆค่ะ ลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นตัวแหลมมุมแหลมนี้ลงมาเรื่อยๆค่ะ ร้อยจนครบห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ ก็ทำไว้ให้ครบสองอันนะคะ แล้วเราก็จะนำมาเย็บประกบติดกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้สองอันที่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็จะนำทั้งสองอันสองชิ้นนี้มาเย็บประกบติดกัน โดยเราจะเย็บข้างนอกนะคะ ข้างนอกแบบนี้นะคะ ข้างนอกแบบนี้ มันจะเป็น เอ่อ เท่ากันเลยนะคะ จะขนาดเท่ากัน แล้วเราก็เย็บให้ติดกันค่ะ เหมือนเราเย็บโมบายปลานั่นแหละค่ะ เราก็เย็บไปเรื่อยๆค่ะ เย็บมาเรื่อยๆ แล้วก็เย็บให้ติดกันเรื่อยๆ ค่อยๆเย็บไปจน ติดกันเลย แล้วเราก็แทงเข็ม เมื่อติดกันแล้วเราก็แทงเข็มไปเรื่อยๆค่ะ เย็บโดยรอบด้านด้านนอกก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็แทงเข็มไปเรื่อยๆ แทงเข็มมาตามมุมของหลอดของเรา ตามมุมของหลอด ก็แทงเย็บให้ติดกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วพอข้างนอกเราเย็บติดกันเสร็จแล้ว ส่วนข้างใน ส่วนข้างในตรงนี้นะคะ ส่วนข้างใน ตรงนี้ ตรงนี้เราก็เย็บให้ติดกันด้วยนะคะ ข้างในนี้เราก็เย็บให้ติดกันด้วยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ค่ะ เมื่อเราเย็บ รอบด้านข้างแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็จะเป็นรูปหัวใจให้เห็นแล้ว ต่อไปนะคะ ด้านในของเรานะคะ ด้านข้างใน เราก็ต้องมาเย็บติดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เราก็เย็บให้ติดกันเหมือนกับด้านนอกค่ะ เราก็ค่อยๆเย็บไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ เย็บไปเรื่อยๆค่ะ เย็บวนรอบจนกว่าจะถึง ตรงนี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเย็บมาเรื่อยๆนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ ก็ติดกันเรียบร้อย สำหรับการเย็บนั้น คุณจะแทงเข็มมาเพื่อเย็บเหมือนรูปปลาแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ารูปหัวใจของเราเขาจะเป็นส่วนโค้ง มาแบบนี้เข็มก็จะทิ่มแทงไปไม่ได้นะคะ เรา ก็จะแทงขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะคะ แทงเข็มขึ้นไปข้างบน ตามจุดนี้ก่อนนะ ขึ้นไปตรงส่วนของดอกก่อนนะคะ เสร็จแล้ว เราก็แทงเข็มผ่านเข้ามานะคะนี่ เข็มก็จะถึงจุดที่เราจะต้องเย็บให้ติดกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พยายามเย็บให้ติดกัน นี่นะคะ ก็ติดกันเรียบร้อย ก็จะได้เป็นแบบนี้ ถ้าเราจะทำช่องต่อไปนะคะ สำหรับใครที่ยังเย็บไม่เสร็จนะคะ เราก็แทงเข็มขึ้นมาส่วนนี้ก่อน เราก็ทำขึ้นมาแบบนี้ ถึงจะได้มาเย็บเป็นช่อง เป็นช่อง เป็นจุด เป็นจุดนะคะ อันนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้รูปหัวใจ ลักษณะเป็นวงแบบนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโยงด้วยรูปดาวค่ะ เพื่อทำเป็นที่แขวนนะคะ ได้แบบนี้ แล้วเราก็จะใส่สามแฉกแบบพับมุมลงไปด้วยนะคะ สำหรับวิธีการพับหลอดนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาลิงก์นะคะไว้ข้างล่างไว้ให้นะคะ เพื่อหัดทำได้เลยค่ะ สำหรับสามแฉกแบบนี้นะคะ ในคลิปรวมของเราไม่มีสอนนะคะ แต่จะมีสอนทำสามแฉกแบบธรรมดาแบบนี้ ก็แค่เราหักนะคะ หักเข้าไป เอามือนิ้วโป้งจิกเข้าไปหัก แล้วก็กดแบบนี้ ก็ได้แบบนี้แล้วค่ะ ส่วนช่วงโยงนะคะ เราก็จะมาโยงให้ดูนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ นี่นะคะเราก็จะ ห้อยรูปดาวลงมา ใส่ลูกปัดนะคะสามเม็ดหนึ่งสองสามมา กับดาวสามแฉกแบบพับ ก็ใส่ ระหว่างจุดนี้นะคะอันนี้กึ่งกลางนี้นะคะ แล้วก็โยงขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็จะเหลือ ร้อยลูกปัดกับกระดิ่งลงไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะร้อยลูกปัดเข้าไปก่อน ร้อยลูกปัดแบบนี้เข้าไปก่อนนะคะมัดไว้ แล้วเราก็ใส่กระดิ่งพลาสติกลงไป แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ร้อยนะคะ ร้อยแบบนี้ค่ะ สามเมตรสามเมตรนะคะ แล้วก็ร้อยสามแฉกแบบพับลงไป แล้วเราก็มาเริ่มนะคะ มาเริ่มร้อยเข้าไปเลย กี่เส้นก็ตามที่เราชอบนะคะ เราจะร้อยใส่ข้างนี้ด้วยก็ได้นะคะ ร้อยได้หมดเลย ก็ร้อยเข้าไปค่ะ ก็ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะร้อยเหมือนเดิมไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด นะคะแปด เก้านะคะหรือใครอยากจะทำสูงขึ้นมานะคะ ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ เราก็เย็บไปอีกเรื่อยๆนะคะจนครบ เส้นที่เก้า เราก็เย็บล็อกให้แน่น ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เส้น หรือถ้าใครไม่ชอบเก้าเส้นนะคะ ก็ใส่ถึงนี้ก็ได้แค่เจ็ดเส้นนะคะ แค่นี้เราชอบเลขเก้านะ ก็จะใส่เก้าเส้นค่ะ เราก็ทำการตัดเส้นด้ายออกให้เรียบร้อย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปแขวนให้ดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ทำหัวใจแบบวงก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปแขวนให้ดูค่ะ
Uh, you go wrong.
Time goes by and I can't control.